คุณขวัญจากระยองค่ะ คุณขวัญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณขวัญ
ขวัญอายุเท่าไหร่
44ค่ะ
44 ปีมีปัญหาอะไรเหรอครับเห็นบอกมีปัญหาครอบครัว
แฟนเล่นไฮโลค่ะ
เป็นเจ้าหรือคนแทง
โลออนไลน์
อ๋อเล่นออนไลน์
เป็นคนแทงทางออนไลน์ค่ะ
อ๋อคนแทงอ๋อไฮโลออนไลน์เหรอ
อืม
แล้วยังไงทีนี้ยังไง
เขาไปกู้เงินหมวกกันน็อกทางออนไลน์มาค่ะ
อืมกู้เงินออนไลน์ แทง
ค่ะแล้วก็
กู้เงินออนไลน์มาเล่นไฮโลออนไลน์อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อ่าเป็นเงินเท่าไหร่อะติดหนี้เขาอ่ะ
อืม
ก็หลายหมื่นอยู่อะค่ะแต่ก็นี่
อืม
ครั้งที่แล้วใช้หนี้ไปให้แล้วประมาณ3-4 แสนนะคะ
โอ้ 3-4 แสน
นี่ออนไลน์เนี่ยเหรอ
ค่ะ
นี่ออนไลน์กู้ออนไลน์นี่ออนไลน์ดอกเบี้ยเท่าไหร่
เขากู้มา 3,500แต่ก็ได้เงินแค่ 1,500ค่ะกู้เงินหมวกกันน็อกทางออนไลน์
อืมเขาจะหักไว้เลย
แล้วหักไปแล้วก็คุณก็ตามใช้หนี้ให้เขาแล้วใช่ไหมถ้าไม่ตามมันขู่อยู่เรื่อยเลยใช่ไหมมันด่าใช่ไหม
ไม่ได้ใช้อะค่ะตอนนี้เขาเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรแล้วแต่ครั้นี้เขา ตรงที่ว่าเขาจะมาตามไหมคะ
โอเคเอาที่คุณจะถามคุณจะถามเรื่องอะไรคุณจะถามเรื่องนี้ก้อนนี้เหรอ
อืม
ถามนี่เรื่องกันนี้แล้วก็เขาเที่ยวไปกู้เงินตามธนาคารที่ว่าทางแอปมาค่ะ
อืมอันนี้ก็จะยากเลยนะคะ
และถ้าเกิดเราไม่ส่งแล้วคราวนี้เขาจะคิดเงิน
ธนาคาร ธนาคารก็ไม่ปล่อยตามเว็บหรอกยกเว้นธนาคาร
คือส่วนใหญ่มันจะเป็น
ธนาคารอะไรออมสินใช่ไหม
อันนั้นเป็น
ซึ่งมันก็ต้องของ
ออมสินด้วย
MyMo
จริง
แล้วก็ธนาคารด้วยค่ะ
โอ้ยยุ่งจริงๆทีนี้อย่างนี้ไอ้ที่กู้เงินผ่านแอปนะกู้1,500จ่าย3,000เนี่ยนะกู้3,000ได้ 1,500 เนี่ยอันนี้คุณไม่ต้องไปจ่ายนะ
อ่า 3,500 ได้ 1,500
ค่ะแต่งวดที่แล้วหมูก็จ่ายเขาไปแล้วตัดปัญหาไปหมูกลัวเขามาตามค่าค่ะจ่ายเขาไปแล้ว
ไม่ต้องไปจ่าย อ้าวที่จ่ายไปแล้วก็จ่ายไปที่จ่ายไปแล้วก็คุณขวัญฟังนะที่จ่ายไปแล้วก็จ่ายไปส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นการปล่อยกู้โดยผิดกฎหมายดอกเบี้ยก็ไม่ถูกกฎหมาย
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่จ่าย ถ้าเขาจะใช้สิทธิ์ในการฟ้องให้เขาฟ้องพอเขาฟ้องก็จ่ายดอกเบี้ยตามกฎหมายร้อยละไม่เกิน15ต่อปี
อืมอันนี้มันเกินแล้วเนาะ
นะครับจ่ายตามนั้นเลยขอให้เขาฟ้องเถอะแล้วเราจะได้ไปจ่ายตามกฎหมายมันจะถูกลงเยอะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้ามาเป็นแบบนี้มันเอามันขู่เอาอะนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ผ่าน
กลัวว่ามันจะมาฆ่าถึงที่บ้านนะคะเห็นเขาบอกว่าจะมาตามถึงบ้าน
ไม่ต้องกลัวแล้ว ถ้ามันขู่จะฆ่าเนี่ยก็ไปแจ้งความ ขู่ฆ่าแจ้งความสองทวงหนี้เกินวันละหนึ่งครั้งแจ้งความได้เพราะผิดกฎหมายเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เอานะผ่านนะเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับ
แล
ห่วงก็ไม่ต้องไปกู้เขา
้วคราวนี้อายัดบัตรเคยัดเงินกู้ของแฟนได้ไหมงวดที่แล้วหนูก็ตามใช้หนี้หมดไปแล้วค่ะแล้วคราวนี้เขาก็แอบไปกู้มาอีกอะค่ะไอ้ธนาคาร
แก้ปัญหา
อืม
กรุงเทพแล้วก็ธนาชาติอะค่ะ
ที่สามีคุณแล้วล่ะถ้าอย่างนี้นะไปทำให้เมียเดือดร้อนขนาดนี้
ใช่ เราต้องตามแก้ให้อืม
เอานี่เอาสักเรื่องนะคุณจะถามเรื่องอะไรต่อเนี้ย
อืม
ถามเรื่องไอ้บัตรเครดิตอะค่ะ
ถามว่า
เราทำยังไงถึงว่าไม่ให้เขากู้ได้อะค่ะถ้าเกิดเราหยุด เกิดเราหยุดส่งสัก4-5 เดือนใน บัตรเครดิตของเขาจะเสียไหมแล้วเราค่อยมาส่งทีหลังอะค่ะมันจะเสียดอกแพงไหม
เสียดอกแพงครับเสีย
อืมเขาจะฟ้องได้ด้วยใช่ไหมพี่หมอ
คุณต้องคุยกันแล้วกับสามีเนี่ย
อืม
โอ้คุยกันแล้วค่ะแล้วเขาก็ทำเรื่องไปกู้มาอีกอะค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้นะคุณได้ไปตามชำระหนี้อยู่นะ อืมไปกู้มาอีกก็คุณก็ต้องรับผิดชอบอีกแล้วทำไงได้ล่ะ
อันนี้น่าจะติดการพนันงอมแงมเลยนะเนี่ยเออ
ใช่ติดการพนันเล่นการพนันออนไลน์คุณไปแจ้งความให้ตำรวจจับดีกว่าไปเอาไปดัดนิสัยอยู่ที่โรงพักก่อน
อืม
ไม่งั้นก็ติดหนี้ภาระไม่จบไม่สิ้นนะครับ
ไม่ได้ ค่ะ
ถามว่าจะเลิกไหมไม่เลิกแจ้งความให้ตำรวจมาจับเองเลยเล่นการพนันเนี่ย
อืม
รอบแรกก็บอกไม่เล่น2-3 รอบแล้วอะค่ะเขาก็ยังเล่นเรื่อย
แก้ยากครับคุณขวัญครับมันอยู่ที่สามีคุณแล้วล่ะครับแก้ยากครับแก้ยากครับนะผมคงหาทางอื่นไม่ได้ครับปัญหาอยู่ที่ตัวคนของคุณครับนะสวัสดีครับ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ